อะไรครับวันนี้เมนูลาบปลาต้มปลาตะโกกนะครับ เดี๋ยว เกลือใส่แล้วนิดหน่อย อืม พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็มาเริ่มใส่ตัวปลาเลยนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็มาเริ่มใส่ตัวปลากันได้เลยครับ เทไปเลยครับ อืมแล้วก็ไม่ต้องคนครับเคี่ยๆหน่อยๆไม่งั้นคาวครับ
ดูดูไอ้ตัวที่ปั๊บ
นะครับลาบปลานะครับเป็นปลาเนื้อปลานวลจันทร์นะครับ ใส่เนื้อไปเลยครับ โคเลโคเล
เฮ้ยลุยลุยไอ้แบบ
น้ำปลา หอมผักชี ต่อไป เอาประมาณ ข้าวคั่วครับ ใส่ลายแซ่บลายครับ โคเลโคเล น่ากินมากครับ กินกันเลย
อ้าว
ไปลองกิน ต้มปลา
ก็โอเคอยู่นะ แต่ไม่กล้าใส่รวมกันอ่ะมันกลิ่นเปรี้ยว
ลาบปลาครับ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่รวมสิ
ๆฮะ
ไม่ต้องใส่รวมมันนี่
มันกลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะพ่อ
เออกินมันเปรี้ยวก็แสดงไก่บูด
เนาะใส่แยกดีกว่าเนาะ
ใส่แยกใส่แยกมันต้องใส่รวม เดี๋ยวเสียหมด
โอ้ย แต่ก็กินได้อยู่